เหมือนชูวิทย์ไปกล่าวหาพรรคส้มอย่างเงี้ย นะครับว่าบิ๊กโจ๊กมีข้อตกลงลับดีลลับไปหาสสสิบคนทางใต้นะครับเดี๋ยวจะได้เป็นรองนายกมาดูแลตำรวจนะครับนะก็เป็นโควต้าบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กจะอยู่จะอยู่ในหนึ่งของ Professional นะรายการคุณอ๊อฟเนี่ยช่องวันเนี่ยเขาก็บอกอ่ะคุณชูวิทย์พูดมาปุ๊บเดี๋ยวอ๊อฟถาม เอ ไอ เอ ไอ มันบอกเลยไม่ใช่มั่วเออมันมัน <coughs> ผมมองว่าไม่สร้างสรรค์ พี่น้องประชาชนต้องฉลาด นะเราอย่าไปฟังไอ้พวกนักวิจารณ์ทางการเมืองอะไรต่างๆที่มันก็ไอ้นี่ก็เลวไอ้นี่ก็ชั่วเหลือแต่ตัวมันไอ้คนวิจารณ์ดีอยู่คนเดียว นะครับไอ้พวกที่ไปนั่งออกรายการทีวีทั้งหลายอดีตนักการเมืองบ้างครูบาอาจารย์ไอ้นี่เลวพรรคนี้ไอ้นี่ชั่ว นะครับแล้วก็ไอ้พวกนักวิจารณ์บางคนก็บางทีก็ รับจ้างเข้ามานะครับรับจ้างเข้ามาแล้วก็ด่าอย่างเดียว นะครับเวลาทำผลสำรวจก็ปรากฏว่าทุกช่องเข้าไปทางเดียวกันหมดเหลือแต่ช่องมันอย่างเดียวไปทางตรงกันข้ามอย่างนี้เราก็อย่าไปเชื่อ นะครับเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย คนแก่คนเฒ่าชาวบ้านทั้งหลายอย่างพี่เดบอกอะ ไปคุยกับลูกหลานเนี่ยจบมัธยมอะไรต่างเนี่ยนะครับให้ลูกหลานโหลดไอ้พวก Chat จี พี ที เอ ไอ Gemini Google มานะคุณลุงคุณป้าเนี่ยรุ่นเดียวกับผมหกสิบกว่าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยบางทีไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเรียนหนังสือน้อยเนี่ยก็ให้ลูกหลานโหลดมาบางทีเฮ้ยไอ้นักการเมืองคนนี้ไอ้นักข่าวพิธีกรมันพูดแบบนี้จริงไหม เราก็ตั้งคำถามเข้าไปในในในไอ้พวก Chat จี พี ที เอ ไอ มันจะตอบให้เลย เพราะ เอ ไอ เนี่ย นะครับมันจะไม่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 ลำเอียงอย่างผมมาจัดรายการผมอาจจะลำเอียงไปส้มไปน้ำเงินไปแดงไปเขียวไปฟ้าแต่ เอ ไอ มันไม่ลำเอียงมันจะตอบตรงๆเลย ประมวลผลในระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ที่อยู่ในออนไลน์มันจะบอกเลยเหมือนชูวิทย์ไปกล่าวหาพรรคส้มอย่างเงี้ย นะครับว่าบิ๊กโจ๊กมีข้อตกลงลับดีลลับไปหาสสสิบคนทางใต้นะครับเดี๋ยวจะได้เป็นรองนายกมาดูแลตำรวจนะครับนะก็เป็นโควต้าบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กจะอยู่จะอยู่ในหนึ่งของ Professional นะรายการคุณอ๊อฟเนี่ยช่องวันเนี่ยเขาก็บอกอ่ะคุณชูวิทย์พูดมาปุ๊บเดี๋ยวอ๊อฟถาม เอ ไอ เอ ไอ มันบอกเลยไม่ใช่มั่ว นี่ผมยกตัวอย่างนะ นะครับเพราะ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นกลางไง นะอย่างผมมาจัดรายการเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยเอียงไปทางส้มบ้างเอียงน้ำเงินบ้างอ่าเอียงอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง นะครับเพราะว่าคนเนี่ยมันมันมีความรู้สึกไง อย่างผมเนี่ยผมก็รักชอบใครมันก็มี แต่ว่าในช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเรามานั่งจัดรายการเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรค นะผู้กองธรรมนัสก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา นะครับนะเขายังไม่ได้ทำชั่วทำเลวก็ต้องให้โอกาสเข้าไปใครชอบก็ชอบบางคนบอกไม่ชอบสินค้ามีตำหนิเขาเป็นคนที่มีอดีต ก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปเลือกเขานะแต่ว่าทุกวันนี้คนเรามันต้องอยู่กับปัจจุบันกับอนาคต นะครับนะคนชอบผู้กองธรรมนัสก็มี นะครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้กองธรรมนัสกับพี่หนู นะครับหัวหน้าอ่านะธรรมนัสกับอนุทินสองคนเนี่ยเขาก็ไม่ร่วมดีเบตรายการใหญ่ๆอาจจะไปเฉพาะรายการวิสัยทัศน์เช่นทางช่องสามแต่รายการประเภทประชันกันนะ ไม่ไปแต่แสดงวิสัยทัศน์ไป ธรรมนัสก็ไม่ไปเขานะสองคนไม่ไป นะครับเพราะอะไรเพราะเขามองว่ามันก็จะมีคำถามลบๆคำถามเรื่องเบนสมิธเรื่องสีเทาอ่าเรื่อง อะไรต่ออะไรต่างๆนะฮะนะครับอย่างอนุทินกับธรรมนัสเขาก็ไม่เขาก็ไม่ต้องไปไปดีเบตรายการใหญ่ๆเขาไม่เอาแต่แสดงวิสัยทัศน์อย่างท่านอนุทินก็ไป แต่ถ้าดีเบตไม่ไปนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเพราะที่ผ่านมาก็ตระกูลชินวัตรก็ก็ชอบพูดคนเดียว นะครับนะแพทองธารก็พูดคนเดียวทักษิณก็ชอบพูดคนเดียวนะครับนะพอพูดคนเดียวมันอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เหมือนผมเนี่ยผมอยากจะพูดอะไรก็เรื่องของผม แต่ถ้าไปออกรายการพูดมากไปก็โดนไอ้ เอฟ ซี สถานีโทรทัศน์ด่า แต่ถ้าเป็นรายการของเราเราพูดคนเดียวเราอยากจะพูดอะไรก็ได้ทักษิณก็ชอบพูดคนเดียว นะครับแพทองธารก็ชอบพูดคนเดียวเพราะพูดคนเดียวไม่มีใครมาขัดคอแต่ถ้ามาดีเบตกันเนี่ยคนมันจะเห็นเลยโอ้ยเอ่ออันนี้สู้เขาไม่ได้ไม่ต้องอะไรดูไหมสิริกัญญากับ สุปจีไปออกรายการคุณสรยุทธ์เห็นนะ นะครับเห็นนะนะนะบางคนก็บอกไอ้มวยคนละรุ่นอันนี้ครูสอนลูกศิษย์อืมเห็นนะนะครับนะครับนะสองลุมหนึ่งบ้างสรยุทธ์กับไหมลุมสุปจีบ้างอันนี้ฝ่ายหนึ่งที่เขาเชียร์น้ำเงิน อีกฝ่ายหนึ่งก็เชียร์ส้มบอกโอ้ยอันนั้นมันรุ่นคุณเอ่อคุณลุงคุณป้าสุปจีอายุเยอะแล้วคุณลุงคุณป้าอันนี้มันคนรุ่นใหม่อายุมันต่างกัน นะอ่าคนแก่คนคุณลุงคุณป้าก็ต้องทำงานมาก่อนประสบการณ์ก็ต้องมาก มันแล้วแต่มอง เนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มีอ่าถึงแม้ยังไม่มีประสบการณ์แต่ก็มีความรู้ นะมีจรรยาบรรณมีอุดมการณ์มีวิสัยทัศน์ก็สามารถที่จะเข้าไปบริหารประเทศได้เพราะฉะนั้นจะเอาความแก่เอาประสบการณ์มาวัดกันไม่ได้ก็แล้วแต่มุมมอง นะครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งคุณไหมสิริกัญญาแล้วก็คุณสุปจีนะดีทั้งคู่ครับ อยู่พรรคเดียวกันยิ่งดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยมันต้องสามัคคีเวลาไปดีเบตอะไรเนี่ยมันต้องสร้างสรรค์ นะโอเคคุณจะแก้ปัญหาส่งออกข้าวยังไงร้อยตันพันตันยังไงอ้าวหมายว่ายังไงมันความคิดไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่าง นะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็ต้องมีโอกาสในการที่จะไปเป็นรัฐมนตรี นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาเคยเป็นมาแล้วมีประสบการณ์ต้องเลือกเขาก็ก็ไม่ได้เสมอไปส่วนคนรุ่นใหม่ก็ต้องหาประสบการณ์เพราะอายุยังน้อยประสบการณ์ไม่มี ผมคิดว่านะ ผมว่าทุกพรรคการเมืองดีหมดทั้งไหมทั้งสุปจีผมว่าดีหมดนะ เมื่อคืนนี้ยังคุยกับเอกสายไหมเลยนะครับเขาเป็นเพื่อนผมเป็นรุ่นน้องอ่ะเป็นเพื่อนเป็นน้องกันคุยกับทนายไพศาลไพศาลก็ลงประชาธิปัตย์เอกสายไหมก็ลงพรรคน้ำเงินก็คุยกันเพราะว่าผมเป็นพี่เขาเขาเป็นน้องผมทั้งสองคน นะมันก็ได้ความรู้อะไรต่างๆโอ้โหการหาเสียงเลือกตั้ง ทั้งทนายไพศาลทั้งเอกสายไหมบอกเหนื่อยนะโอ้โหเหนื่อย เหนื่อยครับการเลือกตั้ง นะครับทนายไพศาลก็บอกเหนื่อยโอ้โหออกทุกวันวันๆก็ต้องไปเดินยกมือไหว้ประชาชนไปแล้วมันเหนื่อยครับแล้วก็ไม่มีใครไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเองจะได้รับการเลือกตั้งหรือเปล่าเหนื่อยต้องลงทุนลงแรงเงินก็เสียออกแรงนะครับ การเลือกตั้งไม่ใช่ง่าย นะครับแล้วในแต่แต่ละพื้นที่มันก็มีข่าวว่าซื้อเสียงเนี่ย ผมยังถามไพศาลว่าเอ้ยแถวๆนั้นเขาบอกมีเขาบอกมีข่าวลือซื้อเสียงพรรคไหนก็ไม่กล้าพูดมันต้องมีหลักฐานจะไปใส่ร้ายป้ายสีเขาก็ติดคุกสิบปีอะไปดูมาตราเจ็ดสิบสามกฎหมายสส หลายคนไม่รู้เรื่องเลยไปรับจ้างมาด่าพรรคตรงนี้ นะรับจ้างไปด่าเขาทำตัวเป็น ไอ โอ ได้มาพันสองพันติดคุกสิบปีเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งอีกยี่สิบ ผมพูดทุกวันเนี่ยผมเตือน เอฟ ซี ผมเนี่ยใครไม่เชื่อก็ช่างมันไป นะครับนะเราไม่ชอบพรรคไหนเราก็ไม่ต้องไปด่าพรรค ไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีเรารู้ได้ไงเขาทำผิดนะถ้าเขาเป็นพรรคสีเทาฟอกเงินเว็บการพนัน นะครับซื้อเสียงเนี่ยเราต้องมีหลักฐานถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ยเราไปด่าเขา นะครับนะนะครับไม่ได้นะ สิบปีนะติดคุกแล้วเราไม่ต้องไปใส่ร้ายไม่ชอบเขา เราชอบพรรคไหนแล้วก็เลือกพรรคนั้นไม่ต้องไปด่าเขาหรือถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์ก็แบบตรงไปตรงมาใช้ภาษาสุภาพ ผมเตือนทุกวันอ่ะ ผมเตือนเฉพาะ เอฟ ซี ผม ใครไม่เชื่อก็เรื่องเขาผมผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่ผมเตือนเนี่ยเพราะอะไรผมรักอ่ะผมไม่อยากให้ เอฟ ซี ผมติดคุกติดตารางเมื่อเช้าคุยกับเจ้าของเพจ นะครับเอ่อ ซี เอส ไอ แอล เอ แล้วก็คุยกับแอดมินเพจดาวแปดแฉกมันก็ได้ข้อคิด เพราะว่าสองสองแอดมินเนี่ยเขาก็เป็นอะไร อ่าเป็นเป็นเพื่อนเป็นน้องผม เนี่ยทั้งดาวแปดแฉกทั้ง ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยถือว่า <coughs> เป็นพี่เป็นน้องกับผม นะครับนะนะครับก็คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ซี เอส ไอ แอล เอ ก็มาเช้าก็พูดถึงเรื่องการทำเพจเนี่ย นะครับก็มีคนไปโจมตีเขาบ้าง นะครับนะไปใส่ร้ายเขาบ้างอะไรต่างๆเขาก็แฉทุกวัน นะครับเขาแฉอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะส่วนดาวแปดแฉกนี่เขาก็แฉ ในประเทศคนนะนะครับนู่นเขาแฉกันนะเนี่ยตอนนี้ก็แฉทั้งสอง นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นมาพิมพ์มาอะไรที่เพจเขาก็โดนฟ้อง โดยเฉพาะไอ้เรื่องส่วนตัวทั้งหลายผัวเมียเนี่ย เขาก็ฝากผมเตือนเตือนนะครับการแสดงความคิดเห็นเรื่องผัวเมียนะครับ นะครับตามเพจต่างๆเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบเรานะ นะเพจต่างๆก็โพสต์ไอ้คนนี้เป็นเมียน้อยคนนี้เป็นเอ่อไปไปเป็นชู้เป็นอะไรต่างเนี่ย ท่านทราบไหมเพจที่เขาโพสต์โพสต์เนี่ยเรื่องพวกนี้ มัน engagement ดี เอ่อ rating ดีโฆษณาเข้า แต่ถามว่าเพจเขาจะมารับผิดชอบกับชีวิตเราไหม ผมขออนุญาตเตือนทุกวันนะครับเรื่องผัวเมียนะครับ เรื่องในครอบครัวนะ เรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองนะและก็ห้ามพิสูจน์ด้วยผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าคนนั้นคนนี้เป็นเมียน้อยคนนี้ไปเป็นชู้เขาเขาห้ามพิสูจน์ครับ นี่กฎหมายอาญาเนี่ยคดีหมิ่นประมาทเปิดมาตราสามร้อยสามสิบ นะครับนี่คือการให้ความรู้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากเจ้าของเพจต่างๆให้ความรู้กับประชาชนนะครับเรื่องการแสดงความคิดเห็นนะ มันไม่มีกฎหมายนะครับคุ้มครองนะ มาตราสามร้อยสามสิบคดีหมิ่นประมาท นะครับนะครับนะห้ามไม่ให้พิสูจน์ นะถ้าเรื่องที่เราไปใส่ร้ายป้ายสีและหมิ่นประมาทเขาเป็นเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน ไปดูมาตราสามร้อยสามสิบเนี่ย นะผู้ชายคนนี้ไปเป็นชู้กับเมียเขา ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นเมียน้อยแย่งผัวเขาพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ก็ฝากเจ้าของเพจนะครับควรจะมีคำเตือนด้วยควรจะมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับนะเตือนด้วยนะครับว่าเนี่ย การที่เราโพสต์ คลิปเอ่อหรือว่าวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับเรื่องผัวเมีย เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับดังนั้นควรว่าการแสดงความคิดเห็นอาจติดคุกได้ นะครับ และโดนฟ้องร้องกันเต็มไปหมดนะครับแล้วไม่มีใครรับผิดชอบ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะแต่ละเพจก็ต้องการเลยเรตติ้งโฆษณาเข้าเพราะทีนี้วงการสื่อหรืออะไรต่างๆนี่มันก็ต้องต้องมีเรตติ้งต้องมีโฆษณาก็จะเอาแต่เรื่องผัวเมียเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ใครแสดงตอนนี้ ผมอยากจะพูดทุกวันนะตอนนี้ติดต่อมาขอมาให้ผมช่วยเนี่ย นะครับต่อสู้คดีเรื่องเนี่ยไปวิจารณ์เรื่องผัวเมีย สิบหกคดีแล้ว เฉพาะที่ติดต่อมาหาผมเนี่ยสิบหกคดีเยอะอะ บรรดาเกรียนคีย์บอร์ดว่างๆเนี่ยดูรายการเสร็จแล้วก็มือมันคันไง มือคัน ดูเห็นเรื่องผัวเมียแล้วมันคัน มันเกิดความอยากกระตุ้นอารมณ์ แหมมันมันโดนใจเรื่องใต้เตียงก็มือลั่น บางคนก็เมาแล้วก็โพสต์เข้าไปก็เป็นไง สิบหกคดีแล้วที่มานะมามาปรึกษาที่สำนักงานผมสิบหกคดี นะครับ แล้วถามว่าใครรับผิดชอบอ่ะ ไม่มีหรอกไม่มีใครรับผิดชอบหรอกครับ